เอาไงไอ้ตู่เพื่อนรัก กูได้ข่าวว่ามึงเนี่ยจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 490 เลยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย ขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะเพื่อน <laughs> นี่ไอ้หน้าสัตว์ มึงพูดอะทำไม่ได้นะ ไอ้หนังหี <laughs> นี่ไอ้หน้าสัตว์ มึงบริหารมาจะ 8 ปีเนี่ย ไม่เคยขึ้นค่าแรงให้กับพวกกูเลย ไอ้สัตว์อยู่ดีๆจะมาขึ้นค่าแรงให้กับพวกกู นี่ไอ้ตู่มึงคิดว่าพวกกูเนี่ยโง่มากนะฮะ ไอ้สัตว์พวกกูเนี่ยแดกข้าวนะครับ ไม่แดกหญ้าขนเป็นอาหาร เหมือนลูกๆสลิ่มของพวกมึงที่รู้ไม่เท่าทันมึงอะว่ามึงเนี่ยกำลังหาเสียงเพื่อต้องการจะอยู่ต่อ <laughs> ไอ้หน้าหมี <laughs> นี่ตู่มึงบอกมึงจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 490 เนี่ย มึงถามผู้ประกอบการเขายังฮะ ว่าเขาเนี่ยไหวหรือเปล่า คิด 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 เข้าใจว่าไอ้หน้าสัตว์ หัดใช้ซีบัมสมองคิดซะบ้างไอ้สัตว์ เอาเขามาคุยกัน มึงคุยกับผู้ประกอบการด้วย ว่าตอนเนี้ยข้าวของมันแพงทั้งแผ่นดินเนี่ยตอนเนี้ยมึงต้องช่วยนะครับ ช่วยคนที่ใช้แรงงานเนี่ยนะครับ บอกว่าเนี่ยครับนะ นี่นะ พี่น้องประชาชนเนี่ยตอนนี้เขากำลังเดือดร้อนนะ ผู้ประกอบการก็ต้องช่วยหน่อย ขึ้น 400 ได้ไหม 450 ได้ไหม หรือ 460 ได้ไหม แล้วมึงขึ้นพ่อมึง 490 มึงตีราคาขึ้นมาเองเลย แล้วมึงถามผู้ประกอบการบ้างว่าเขาไหวไหม ไอ้สัตว์ นี่ถามจริง ถ้ามึงขึ้นจริง ๆ นะ ถ้ามึงทำได้นะ ไอ้สัตว์ มึงคิดแล้วเปล่าว่าผู้ประกอบการเนี่ย ถ้าเขาไม่ไหวเนี่ย เขาต้องเลิกจ้าง แล้วใครเดือดร้อน ประชาชน ไอ้หน้าเหี้ย มีซีรีบัมสมองคิด เข้าใจว่าไอ้ตู่มึงคิด คิด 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 ไอ้เหี้ย นี่หน้าสัตว์ กูเนี่ยโอเคนะเว้ย ที่มึงบอกจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย เพราะกูเนี่ยเห็นใจพี่น้องประชาชนคนที่กินค่าแรงขั้นต่ำ แต่พอดีเนี่ยมึงบอกมันจะขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย 490 ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงขึ้นแบบเนี้ยผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องออกมาประท้วงอยู่แล้ว ไอ้หน้าเหี้ย นี่มึงหัดมีซีบัมสมองคิดซะบ้างไอ้สัตว์ ก่อนที่พูดเหี้ยอะไรออกมาเนี่ย พอเขาออกมาประท้วงปุ๊บมึงก็ต้องบอกว่าเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องเห็นใจผู้ประกอบการด้วย เพราะผู้ประกอบการตอนเนี้ยเขาก็ต้องกระทบเศรษฐกิจ เพราะเศรษฐกิจไหนจะโควิดบ้าง ไหนจะสงครามยูเครนรัสเซียหีหมาหนอนส้นตีนเหี้ยอะไรแล้วแต่เนี่ยไอ้หน้าสัตว์ แล้วก็ขึ้นไม่ได้ และพวกกูเนี่ยก็กินค่าแรงขั้นต่ำเท่าเดิม ไอ้สัตว์ มึงพูดแบบว่าเหมือนมึงแกล้งโง่อะมึงพูดเหมือนกวนส้นตีนน่ะ ไอ้แม่เย็ด นี่ตู่ กูไหว้มึงละ มึงเลิกแกล้งโง่แล้ว ไอ้สัตว์ มึงแกล้งโง่เนี่ยจนประเทศชาติจะชิบหายวายวอดหมดแล้ว ไอ้เหี้ย ถ้าคนอย่างมึงมันโง่จริงอะมึงไม่อยู่มาถึง 8 ปีหรอกไอ้เหี้ย นี่ถ้ามึงคิดจะอยู่ต่อ มึงปรึกษาพี่มึงยัง <laughs> นะจ๊ะ ไอ้สัตว์นรก